สื่อการเรียนรู้ศิลปะ ตอนไล่น้ำหนักสีโปสเตอร์ by ครูโรส สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาฝึกการไล่น้ำหนักสีด้วยเทคนิคสีโปสเตอร์นะคะ ซึ่งการไล่น้ำหนักสีนี้ถือว่าเป็นขั้นพื้นฐานเลยนะคะ ในการสร้างสรรค์งานศิลปะ แต่ก่อนที่เด็กๆจะไปสร้างสรรค์งานไล่น้ำหนักสีเนี่ย ก่อนหน้านี้เด็กๆได้ดูคลิปวิดีโอในเรื่องของค่าน้ำหนักสีไปแล้วนะคะ เราจะนำความรู้ที่ได้จากการเรียนรู้นะคะ มาประยุกต์ใช้กับงานชิ้นนี้กันนะคะ อันดับแรกเลยเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะคะ ซึ่งอุปกรณ์ที่ใช้ในการสร้างสรรค์ก็จะมีสีนะคะ ซึ่งสีที่ใช้นี้ก็จะมีสีแดง สีเหลือง สีขาวนะคะ เด็กๆสามารถใช้สีตามที่เด็กต้องการได้เลยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นจานสี มีน้ำนะคะ น้ำนี่เอาไว้ใช้สำหรับผสมสีแล้วก็ล้างพู่กันนะคะ ต่อไปก็จะเป็นผ้าเช็ดสี ผ้าเช็ดสีนี้เอาไว้ใช้สำหรับเช็ดพู่กันนะคะ เวลามันเลอะนะคะ พู่กันก็จะมีพู่กันกลมกับพู่กันแบนใช่ไหมคะ ที่เขาใช้ในการสร้างสรรค์งาน แต่งานในครั้งนี้เนี่ยเราต้องการไล่น้ำหนักสีให้มันมีความกลมกลืนกันนะคะ เวลาเราไล่น้ำหนักสีให้มีความกลมกลืนเนี่ยเขาจะนิยมใช้พู่กันแบนเพราะว่ามันสามารถไล่สีได้ง่ายนะคะ ต่อไปก็จะเป็นกระดาษนะคะ การไล่น้ำหนักสีเราจะไล่น้ำหนักจากเข้มสุดไปหาน้ำหนักที่อ่อนสุดนะคะ ซึ่งสีที่เราจะใช้ในช่องแรกนี้นะคะ ก็จะมีสีแดงแล้วก็สีขาวนะคะ เวลาเราผสมสีเราก็จะต้องผสมทั้งหมด 5 น้ำหนักด้วยกันนะคะ แต่ในนี้ครูจะผสมให้เด็กๆดูสีน้ำหนักก่อน น้ำหนักที่ 5 เดี๋ยวเราจะมาผสมทีหลังนะคะ อันดับแรกเลยเด็กๆเนี่ยบีบสีแดงลงไปนะคะ เอาประมาณ4ช่องก็พอนะคะ เล็กน้อยเท่านั้นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาสีขาวเนี่ยนะคะ ผสมลงไปเด็กๆสังเกตปริมาณของสีนะคะ สีขาวครูจะใส่ในปริมาณที่เยอะหน่อย เพราะว่าสีแดงเนี่ยมันมีความเข้มข้นค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เด็กๆเอาพู่กันไปจุ่มน้ำนะคะ ให้หมาดๆหน่อยแล้วก็เอามาคนสีนะคะ ที่อยู่ในจานสีให้เข้ากันนะคะ แต่เวลาเราคนสีแล้วเนี่ยสีมันจะมีความหนืดใช่ไหมคะ ให้เด็กๆเนี่ยเอาน้ำหยดลงไปนะคะ เพื่อสีเนี่ยมันจะได้แตกตัวดียิ่งขึ้นนะคะ เวลาเราระบายสีแล้วเนี่ยสีมันก็จะเรียบแล้วก็กลืนเข้าหากันได้ง่ายนะคะ ในน้ำหนักที่ 4 นะคะ ถ้าเด็กๆดูแล้วสีมันมีความใกล้เคียงกันมากเกินไปนะคะ แล้วก็เพิ่มความอ่อนให้กับสีนะคะ โดยการเติมสีขาวลงไปนะคะ เสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ ก่อนที่เด็กๆเนี่ยจะนำมาระบายที่กระดาษนะคะ เรามาเริ่มระบายกันเลยนะคะ ก่อนที่เราจะระบายเด็กๆเอาพู่กันไปจุ่มน้ำก่อนนะคะ ให้พู่กันเนี่ยมันเปียกน้ำแบบหมาดๆนะคะ แล้วก็เอาพู่กันไปจุ่มที่สีแดง เวลาจุ่มสีแดงเนี่ยเด็กๆเราจะต้อง จุ่มให้ทั่วพู่กันนะคะ สมมติว่าถ้าเราแตะแค่เฉพาะปลายพู่กันเนี่ย เวลาเราปาดสีลงไปแล้วเนี่ย สีมันอาจจะหมดได้นะคะ แล้วก็เวลาเราจะมาปาดสีใหม่เนี่ย มันจะทำให้น้ำหนักสีเนี่ยไม่ต่อเนื่องกันนะคะ และเวลาจับพู่กันเด็กๆอย่า จับแบบแนวนอนนะคะ เวลาเราจับพู่กันเราจะต้องจับพู่กันให้เฉียงตั้งขึ้นมาหน่อยนึงนะคะ เพื่อที่เวลาเราระบายลงไปเนี่ยน้ำหนักสีมันก็จะได้เรียบลื่นได้ดีนะคะ หลังจากที่ทาสีแดงเสร็จไปแล้วนะคะ เราจะทาอีกสีหนึ่งเราก็จะต้องเอาพู่กันนะคะ ไปล้างก่อนนะคะ แล้วก็มาเช็ดที่ผ้าเช็ดสีให้หมาดๆ และหลังจากนั้นก็พู่กันนะคะ ไปจุ่มสีให้ทั่วเลย แล้วก็เอามาทาที่กระดาษ แต่เวลาทานะคะ เราจะต้องเอาสีอ่อนนะคะ ทับเข้าไปในสีเข้มด้วยนะคะ เวลาเราไล่น้ำหนักสีเนี่ย สีมันจะกลืนกันได้ง่ายนะคะ เวลาเราทาเนี่ย เราจะต้อง พลิกด้านพู่กันด้วยนะคะ หลังจากที่เราทาสีอ่อนไปแล้วนะคะ เราก็เอาพู่กันไปล้างน้ำแล้วก็เอามาเช็ดให้หมาดๆนะคะ แล้วเราเอาพู่กันเนี่ยนะคะ ไปทาตรงบริเวณรอยต่อระหว่างสีเข้มกับสีอ่อนนะคะ แต่ช่วงจังหวะตรงนี้เวลาเราระบายเด็กๆอย่ากดแปรงนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยน้ำหนักสีนะคะ มันจะออกมาไม่สวยนะคะ ซึ่งเทคนิคตรงนี้นะคะ มันจะช่วยทำให้สีเนี่ยนะคะ มีความกลมกลืนกันแล้วก็ผสานกันนะคะ หลังจากนั้นเด็กๆก็เอาสีอีกน้ำหนักหนึ่งนะคะ มาทาทับบริเวณที่สีเข้มอีกนะคะ แล้วก็ทาให้เรียบนะคะ เวลาทาก็อย่าลืมนะคะ พลิกแปรงด้วยนะคะ และหลังจากนั้นก็ล้างแปรงนะคะ แล้วก็มาเช็ดที่ผ้าเช็ดสีอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งเทคนิคตรงนี้นะคะ เด็กๆจะต้องล้างสีที่ติดกับพู่กันนะคะ ออกก่อนนะคะ และหลังจากนั้นก็จะต้องเอาไปเช็ดผ้า ให้พู่กันเนี่ยเปียกชุ่มน้ำแบบหมาดๆนะคะ แล้วค่อยเอามาทาตรงรอยต่อระหว่างสีเข้มกับสีอ่อนนะคะ สีก็จะค่อยๆกลืนเข้าหากันค่ะ เทคนิคแบบนี้เด็กๆจะต้องใช้เอาไประบายในทุกส่วนนะคะ ในการไล่น้ำหนักสีนะคะ น้ำหนักที่ 4 แล้วนะคะ เราก็จะใช้เทคนิคแบบเดิมเลยนะคะ ก็ล้างพู่กันนะคะ ให้สีเดิมออกแล้วก็เช็ดผ้าให้หมาดนะคะ และหลังจากนั้นก็เอาแปรงมาวางตรงระหว่างสีเข้มกับสีอ่อนเห็นไหมคะ สีก็จะกลืนกันง่ายมากเลยนะคะ หลังจากที่เราระบายไปแล้วนะคะ ทั้งหมดสีน้ำหนัก แต่เราอยากจะให้มีน้ำหนักที่อ่อนที่สุดด้วยนะคะ เราก็เอาสีขาวนะคะ บีบลงไปนะคะ แล้วเราก็เอาสีนะคะใน น้ำหนักที่ 4 นะคะ นิดหน่อยนะคะ แทรกเข้าไป หลังจากที่เราเอาน้ำหนักที่ 4 นะคะ ผสมลงไปในสีขาวแล้ว แล้วก็ผสมสีให้เข้ากัน แต่ถ้าเราผสมแล้วสีมันหนืดไปนะคะ เราก็เอาน้ำเข้าไปช่วยนะคะ เพื่อให้สีเนี่ยมันลดความหนืดลง เวลาเราระบายเนี่ยมันจะระบายได้ง่ายนะคะ หลังจากนั้นเราก็เอาสีนะคะ ระบายลงไปเลย เด็กๆอย่าลืมนะคะ เวลาเราระบาย เราจะต้องตั้งพู่กันนะคะ ให้เฉียงเล็กน้อยนะคะ อย่าจับพู่กันแบบแนวนอนนะคะ หลังจากที่เราระบายสีไปแล้วนะคะ เราก็เอาสีที่ 4 นะคะ น้ำหนักตัวที่ 4 นะคะ มาระบายทับ อีกเล็กน้อยนะคะ ถ้าเราต้องการให้สีเนี่ยมันไล่น้ำหนัก ให้สวยขึ้นนะคะ เด็กๆดูวิธีการระบายสีอีกช่องหนึ่งนะคะ ซึ่งสีอีกช่องหนึ่งเนี่ยเราจะใช้สีเหลืองด้วยนะคะ เป็นส่วนผสมนะคะ เป็นการไล่น้ำหนักระหว่างสีเข้มไล่มาหาสีอ่อนนะคะ ก็คือสีแดง สีส้ม สีเหลือง และก็สีขาวนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเด็กๆดูขั้นตอนการสร้างสรรค์งานเลยนะคะ